Beep beep.
Chicken, chicken.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันในเรื่องของ YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเข้ามาทำอะไรง่ายๆนะคะอพอดีมีน้องเขาถามว่าพี่นอม หนูอยากจะเข้าไปลบเพลยลิสที่เราไปกดชอบเพื่อน เพราะว่าบางคนเนี่ยมีเป็น 5,000 คลิปที่ไปกดชอบเพื่อน หรือว่าเป็นหมื่นคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า มันจะลบทีละอันทีละอัน ซึ่งค่อนข้างจะลำบากนิดนึง น้องก็เลย จะเอาวิธีมาแนะนำนะคะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูว่าทำยังไงง่ายๆเลยนะคะว่าเราจะไปลบทีละหลายๆร้อยคลิป หรือเป็นพันคลิปเนี่ยทำยังไง แต่ว่าตัวนี้จะต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อนๆจะต้องมีแล็ปท็อปหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะทำในมือถือได้นอมได้พยายามลองทำในมือถือแล้วจาก Google Chrome แต่มันทำไม่ได้ นอมก็เลยอขอโชว์เพื่อนวิธีนี้ ถ้าใครที่มีแล็ปท็อปก็ลองทำดูหรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เพื่อนเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เข้าไปที่ Google Chrome เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ช่อง YouTube นะคะ ให้ไปเลือกที่ช่อง YouTube ใช่ไหมคะ อันนี้คือช่องของนอมนะคะ ก็คือนอมได้ล็อกอินเข้ามาที่ช่องของ Beep Beep Chicken Chicken แล้วถูกไหมคะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ล็อกอินเข้าไปที่ช่องของตัวเองก็ให้ล็อกอินเข้าไปนะคะ พอเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เข้าไปดูตรงด้านซ้ายมือนะคะ ที่จะมีข้อความ ตั้งแต่หน้าแรกลงมาจนถึงตรงที่มีรูปนิ้วโป้งลูกนิ้วโป้งยกขึ้นนะคะ แล้วก็เขียนว่า วิดีโอที่เราชอบใช่ไหมคะ ให้เราคลิกไปตรงวิดีโอที่เราชอบนะคะ ตรงวิดีโอที่เราชอบ เสร็จแล้วเราก็จะเข้ามาหน้านี้ถูกไหมคะ พอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีบอกว่าวิดีโอที่เราชอบนะคะวิดีโอที่นอมชอบมีทั้งหมด 28 รายการถูกไหมคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนอม จะเขียนข้อความไว้ใต้ลิงก์นะคะ ตรง comments ตรง รายละเอียดของนอมนะคะ ตรง description ใน comments ของนอมนี่นะคะ นอมจะเขียนไว้ 2 ลิงก์นะคะ ลิงก์ที่นอมพูดไว้นี่ก็คือให้เพื่อนนะคะ copy แล้วก็เอามา paste เอามา copy มาลงนะคะในคอม ในช่องของตัวเองนะคะ เพื่อจะลบ เดี๋ยวนอมจะทำให้ดูนะคะว่าทำยังไง สมมุติคุณเข้ามาที่คอมเมนต์ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้คลิก ตรง ข้อความที่ 1 นะคะ นอมจะมีข้อความที่ 1 ไว้ advanced setting อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนี่ก็ให้คลิกขวานะคะ ให้เลือกแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ให้ copy นะคะ copy ข้อความนั้นนะคะ เสร็จแล้วตรง circle bar นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้กดคลิกเข้าไปนะคะ มันจะ แล้วเสร็จแล้วเราก็กด cursor ออกมา แล้วก็เราก็กด Ctrl V นะคะ Ctrl V เพื่อว่าจะวางลิงก์ที่นอมที่ก๊อปจาก comments นอมมาลงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพอ Ctrl V ปุ๊บนะคะ ให้กด Enter นะคะ กด Enter แล้วก็รอนะคะ หน้านี้จะโผล่ขึ้นมานะคะ หลังจากที่เรากด Enter ก๊อปข้อความมาลง แล้วก็วางข้อความลงที่ cursor bar นะคะ จะมีหน้านี้มาลงถูกไหมคะ โดนตนด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะมีพื้นที่สีเทา พื้นที่สีเทาที่แบบว่า ให้เพื่อนๆคลิกขวานะคะ คลิกขวาไปตรงนี้นะคะ มันจะมีกล่องข้อความขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลือก inspect นะคะ เลือก inspect ปุ๊บนะคะ พอเลือก inspect มันจะเข้ามาหน้านี้นะ ให้เพื่อนๆกลับไปที่ comments ของนอมอีกรอบหนึ่งให้ copy ข้อความที่ 2 นะคะ อันนี้นอมสมมุติว่าเป็น comments ของนอมละกัน นอมก็จะคลิกนะคะ แล้วก็เลือกนะคะ เลือกทั้งหมดเลยนะคะ เลือกจาก was item มาจนถึงตรงลูกศรต่างๆนี่ค่ะนะคะ ให้เลือกทั้งหมด เสร็จแล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ copy นะคะ อันนี้นอมแค่ทำตัวอย่างให้ดูแต่ว่าข้อความทั้งหมดจะอยู่ใต้ comments ของนอมนะคะ เสร็จแล้วตรงด้านล่างนะคะเพื่อนๆที่เขียนว่า console นะคะ console ด้านล่างข้อความนี้มันจะมีลูกศรสีฟ้าๆตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้คลิกตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะที่จะมี cursor bar ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ที่มันจะกระพริบนะคะ ให้เพื่อนๆ control แล้วก็ V นะคะ ข้อความที่ copy จากนอมก็จะมาลงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กด enter อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ดูนะคะ มันก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ข้อความในวิดีโอของนอมตรงนี้มันก็จะลบไปหมดนะคะ ไม่มีวิดีโอที่นอมชอบ ปกตินะคะมันจะลบได้ทีละเป็นพันๆวิดีโอเลยนะคะ แต่ของนอมแค่เลือกไว้แค่ 28 วิดีโอ เพราะฉะนั้นนอมทำแบบคลิปสั้นๆให้ดูเพื่อว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้แล้วก็ไปลบ ข้อความไปลบวิดีโอที่เรากดชอบนะคะ ไปลบจากตรงนั้นมันจะได้ไม่ต้องขึ้นที่ช่องของเรานะคะ อันนี้หมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะ ไม่มีวิดีโอ ไม่มีการดู ไม่มีวิดีโอที่ชอบนะคะ เสร็จแล้วนอมก็จะปิดหน้านี้ออกไปปุ๊บนะคะ ปิดหน้านี้ออกไปใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เรามาดูที่ playlist ของเรานะคะ มาเลือกที่ playlist มาเลือกที่ playlist ของเราดูซิว่ายังไงนะคะ พอนอมมาเลือกที่ playlist ตอนนี้นอมก็จะเหลือแค่ playlist ที่นอมต้องการให้เพื่อนๆคนอื่นเห็นนะคะ แล้วก็ส่วน playlist ที่นอมไปกดชอบตอนนี้ได้หายไปแล้ว แต่ถ้าเมื่อใดที่เพื่อนๆกดไปกดชอบวิดีโอของเพื่อนๆคนอื่น หรือว่ากดชอบวิดีโอของตัวเอง ไอ้กล่อง play ข้อความตรงนั้นนะคะที่ playlist นะคะ มันก็จะสร้างมาเป็น playlist ส่วนตัวนะคะ แล้วก็จะอยู่ในหน้า playlist นี้นะคะ คือถ้าเพื่อนท่านไหนอยากจะลบ ก็สามารถที่จะทำตาม วิธีที่นอมแนะนำได้นะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ รับชมวิดีโอแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัย หรือว่าอยากจะถามอะไรก็สามารถที่จะโพสต์คำถามคอมเมนต์ไว้ใต้ข้อความข้างล่างนี้นะคะนอมจะได้ตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจกันตลอดมา แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Beep beep.
Chicken, chicken.